Quick Win ดึงนักท่องเที่ยวเข้าเช็คอินในไทยสร้างรายได้ให้คนในชุมชน นายกรัฐมนตรีให้ความสำคัญ Quick Win หรือแผนปฏิบัติงานเร่งด่วน หรือแผนงานระยะสั้นที่รัฐบาลใช้ในการทำงานในมาตรการเชิงรุก พลิกฟื้นเศรษฐกิจด้วยการท่องเที่ยว เพราะการท่องเที่ยวเป็นกุญแจดอกแรกในการสร้างรายได้กระตุ้นเศรษฐกิจ สร้างงานให้กับประชาชนเป็นจำนวนมากค่ะ เริ่มไปแล้วนะคะสำหรับนโยบายวีซ่าฟรีมาตรการยกเว้นการตรวจลงตราสำหรับนักท่องเที่ยวชาวจีนและคาซัคสถาน ตั้งแต่วันที่ 25 กันยายน ถึง 29 กุมภาพันธ์ปีหน้า 5 เดือนเต็มๆค่ะ ซึ่งนายกรัฐมนตรีก็มั่นใจนะคะว่านโยบายวีซ่าฟรีจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจไทยได้เป็นอย่างมาก พร้อมทั้งเน้นย้ำเรื่องความปลอดภัยของนักท่องเที่ยว ตั้งแต่ก้าวแรกจนถึงวันสุดท้ายที่เดินทางกลับ ต้องมีความปลอดภัยมากที่สุด และคาดว่าในช่วง 5 เดือนนี้จะมีจำนวนนักท่องเที่ยวจีนและคาซัคสถาน เดินทางเข้าประเทศรวมกว่า 3 ล้านคน สร้างรายได้รวมกว่า 140,000 ล้านบาทค่ะ
เรามั่นใจครับว่านโยบายนี้จะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจได้อย่างมากนะครับ นอกเหนือจากการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วเนี่ยเหนือสิ่งอื่นใดเนี่ยความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาในประเทศไทย ตั้งแต่ก้าวแรกจนกระทั่งถึงก้าวสุดท้ายที่เขาเดินทางกลับ ต้องมีความปลอดภัยและมีความประทับใจในการที่ได้รับการต้อนรับ อย่างดีจาก ทุกๆคนนะครับ จากการที่สอบถามดูในเบื้องต้นได้รับทราบว่า Booking เข้ามาเยอะมากนะครับ เข้ามาเป็นหลายสิบเท่าเลยนะครับ เรื่องของการเข้าไป visit เว็บไซต์ของประเทศไทยเองก็มีความคืบหน้ามาก เราเองเราต้องการที่จะ กระตุ้นให้นักท่องเที่ยวจีนเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทย ไม่ใช่แค่เมืองหลักอย่างเดียว แค่เชียงใหม่กรุงเทพพัทยาภูเก็ตอย่างเดียว ตอนนี้ก็มีการพูดคุยกับทางท่านผู้ว่าการท่องเที่ยวว่าเราจะมีการสนับสนุนให้ นักท่องเที่ยวจีนไปเที่ยวเมืองรองมากยิ่งขึ้น เพื่อทำให้ระยะเวลาในการอยู่ในประเทศไทยยาวขึ้น มีการจับจ่ายใช้สอยเงินที่มากยิ่งขึ้น
นอกจากนี้นายกรัฐมนตรียังเตรียมใช้ภูเก็ตและเชียงใหม่เป็นเกตเวย์ในการดึงดูดนักท่องเที่ยวอีกด้วยค่ะ โดยล่าสุดนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ภูเก็ต ติดตามความคืบหน้าในการสร้างอันดามันอินเตอร์เนชั่นแนลแอร์พอร์ต ซึ่งอนาคตสนามบินนี้จะสามารถรองรับเที่ยวบินได้หลายสิบเที่ยวบินต่อวัน เม็ดเงินจะหลั่งไหลเข้าพื้นที่ภาคใต้อย่างมหาศาล นายกบอกคนภูเก็ตไม่ต้องรอแล้ว พร้อมเร่งแผนขยายสนามบินภูเก็ต รองรับผู้โดยสาร 18 ล้านคนต่อปีค่ะ ด้านททท.กำหนดกลยุทธ์ Quick Win 3 เดือนขับเคลื่อนการท่องเที่ยวทั้งเมืองหลักและเมืองรอง เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวตลอดทั้งปี ตอกย้ำ Thailand Soft Power ชูจุดแข็งเป็นจุดขาย สร้างรายได้อย่างยั่งยืน ให้สอดคล้องกับแผนพัฒนาเศรษฐกิจ BCG Model อย่างที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ก็มีการจัดอีเวนต์ส่งเสริมการขายให้คนในชุมชนมากมายนะคะ มีกิจกรรมการท่องเที่ยวแนวใหม่แบบ low carbon ด้วยกิจกรรมขี่รถสกูตเตอร์ไฟฟ้าชมทุ่งนากลางภูเขา กิจกรรมพาย SUP board ผ่านเส้นทางน้ำตกไทรโยค แม่น้ำแควน้อย ซึ่งนับเป็นหนึ่งใน route ที่สวยที่สุดในประเทศไทยค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีกิจกรรมส่งเสริมวัฒนธรรมและของดีของเด่นในพื้นที่ภาคกลางอีกมากมาย เพื่อพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากและการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนค่ะ